กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกันอีกเช่นเคยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ADSV24 กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้เราก็อยู่กันกับ Reaction เหมือนเดิมนะครับผมซีรีส์นี้จะมี 9 ตอนนะครับ ก็นี่นะครับ เราอยู่กันใน Eyes Wide Open นะครับผมเป็น concept film ของ DAHYUN ซึ่งเป็น main ของผมเองครับคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผม โอ้ แบบกล้องมันแบบ ซูมเข้าซูมออกอะไรปะ แล้วก็มาที่ตาคุณผู้ชมโอ้โห เกินตาแล้วผม แล้วก็จบท้ายด้วยเรโทรเหมือนเดิมนะครับผม ผมว่าสไตล์แหละนะ ไม่น่าใช่เรโทรนะครับ โอเคครับผม I can't stop me นะครับผมไม่สามารถหยุดยั้งได้จริงๆครับ วันที่ 26 นะครับผมมาแน่นอนนะครับผมก็ โอเคแป๊บนึง โอเคครับผม ก็ reaction ก็ได้จบลงเรียบร้อยนะครับผม ซีรีส์นี้อาจจะคลิปก็อาจจะดูแบบสั้นๆนะก็ประมาณนาทีหนึ่งนาทีกว่าๆนะครับผมไม่น่าจะถึง2นาทีแหละนะแต่คลิปนี้ถึงบ้างก็ไม่รู้นะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับผมถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะจ๊ะเจอกันพรุ่งนี้เวลา4 ทุ่มเหมือนเดิมนะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับผมบ๊ายบาย